สวัสดีครับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้ปะกันเห็นแล้วในช่อง Ball Baan Baan นะครับ วันนี้ผมจะมีเมนูบ้านๆง่ายๆให้เพื่อนๆดูนะครับ เมนูนี้ชื่อว่าเมนูลาบหนังหมูนะครับเพื่อนๆปกติเรากินพวกไอ้เป็นลาบหมูแล้วเนาะวันนี้ผมมาเนี่ยเป็นลาบหนังหมูเพื่อนๆดูเนาะ อ่ามาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ มีอย่างพ้องเนาะ อย่างแรกก็มีหนังหมูเนาะมีมะนาวมีหอมเป็นหอมแขกเนาะพริกแดงพริกป่นมีข้าวคั่วมีต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่งแล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็แหมอย่างหนึ่งก็มี ใบสะระแหน่นะครับเพื่อน มาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะเพื่อนขั้นแรกเราก็ล้างผักล้างอย่างให้เรียบร้อยเนาะ เราก็เอาผักมาเด็ดนะครับอย่างแรกก็คือใบสะระแหน่นะหรือว่า ใบหอมด่วนเนาะบ้านเราฮ้องทางเหนือฮ้องหอมด่วนนะครับ ก็เด็ดเด็ดเอาใบออกจากก้านนะครับใส่ๆๆนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะมี ต้นหอมเนาะ แล้วก็ผักชีเด็ดเอาหากมันออกเนาะ เสร็จแล้วก็ซอยด้วยกันเลยนะครับเพื่อน ซอยเป็นติ้นพอดีพอดีเนาะ เราจะเอาไว้คลุกกับตัวไอ้ตัวลาบหนังหมูเรานะครับเพื่อน ซอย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  นะครับ ซอยไปตัวหอมไปตัวนะครับหอมด่วนมันหอมนะครับใบสะระแหน่ของเราเนาะ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆเราก็เอาใบมะกรูดเนาะมา วางซ้อนๆกันนะครับ แล้วก็พับๆๆแล้วก็ซอยเลย ซอยเป็นฝอยน้อยๆนะครับเพื่อนๆ เวลาเราไปลาบเราจะได้กินตัวใบมะกรูดไปได้ด้วยนะครับแล้วก็มีความหอมนะครับ มีความหอมใบมะกรูดด้วยนะครับเพื่อน อ่าประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นพริกเนาะ พริกแดงที่เราใช้เป็นพริกจินดาแดงนี่เราไว้สำหรับคลุก สำหรับคนมักกินเผ็ดนะครับก็จะเป็นพริกโดดนะครับเพื่อน ถ้าใครมักกินเผ็ดก็กินพริกไปตัวเลยนะครับ เพิ่มสีสันตัวนะครับให้ลาบหนังหมูเฮามันน่ากินนะครับ อืมแล้วก็เป็นหอมนะครับงวดนี้เราใช้เป็นหอมแขกนะครับเพื่อน หอมแขกใหญ่เนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบเป็นหอมแดงน้อยนะครับ หอมบัวบ้านเฮานะก็ใช้เป็นหอมบัวก็ได้นะครับ ซอยไปเลยนะครับ อ่าแล้วก็ ซอยมะนาวหั่นมะนาวเตรียมไว้เนาะ เตรียมเครื่องให้พร้อมๆอย่างเลยนะครับเวลาหลังจากที่เราเอามา ลาบมันจะได้ง่ายๆเนาะ นี่นะครับ เครื่องปรุงของเราวัตถุดิบเนาะ อืมหลังจากนั้นก็จะจะมาทำการลาบกันเลยนะเพื่อนๆต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับไอ้หนังหมูที่เราซื้อมาลูกกาดนะเพื่อนๆ ถ้าจะให้ดีนะเพื่อนเพื่อนๆควรจะเอาไปลวก พวกน้ำต้มพวกข่าจะไคร้ใบมะกรูดอย่างก่อนนะครับเพราะว่าหนังหมูที่เราซื้อลูกกาดเนี่ยมันจะมีกลิ่นเหม็นหืนหน่อยนะครับเพื่อน ถ้าให้ดีเราก็มาลวกคำๆนะครับเพื่อความชัวร์นะครับจะได้กินแบบลำๆเนาะ จะได้บ่สาบนะครับแล้วก็บ่บ่ท้องเสียด้วยนะครับ อ่า หลังจากนั้นเนาะเพื่อนเราก็เตรียมวัตถุดิบผักที่เราหั่นอย่างเรียบร้อยนะใส่ลงไปในหม้อเลยนะครับ แล้วก็ใส่พริกป่นเนาะ แล้วก็ข้าวคั่วนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็มาปรุงกันเลยนะครับ ก็มีน้ำปลาเนาะ รสดีนะครับ ผงนัวครับเพื่อนๆ <laughs> ของที่ขาดไม่ได้เลยเนอะ ของผมถ้าไม่ได้ใส่นี่แทบจะบรรลัมนะ <laughs> แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะครับเพื่อนๆ เครื่องปรุงนี่แล้วแต่เพื่อนๆเลยเนอะมักนักมักแบบไหนนะครับ เพื่อนๆก็ปรุงไปเลยนะครับ แล้วแต่ความชอบแต่ละคนนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่บีบมะนาวนะครับ โอ้บีบมะนาวนี่มันตึงหอมนะครับเพื่อนยิ่งเป็นมะนาวสดๆนี่เนาะ ตึงหอมขนาดนะกินน้ำมะนาวนะครับ นี่แล้วก็ตามด้วยน้ำกระเทียมดองนะครับ เสร็จแล้วก็กวนให้เข้าๆกันเลยกวนให้ตัวเครื่องปรุงมันเข้ากันเนาะ เข้ากับหนังหมูนะครับ โอ้กวนคลุกแล้วน่ากินแล้วนะเพื่อนน้ำลายไหลเลยนะครับเพื่อนเสร็จแล้วนะครับเพื่อนเมนูลาบหนังหมูนะครับ เมนูบ้านๆง่ายๆนะครับเพื่อนเมนูนี้ก็คือวิธีทำหรือว่าการปรุงก็คล้ายๆกับเฮาเนี้ยกับลาบหมูนะครับเพื่อนแค่เราเปลี่ยนวัตถุดิบเป็นหนังหมูแทนนะครับก็จะมีความนึบของหนังหมูนะครับ เวลาเราเคี้ยวไปมันจะนึบๆมาถึงกับเหนียวนักนั้นเพื่อนกินลำนะครับ เป็นเมนูกับข้าวหรือกับแกล้มก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมนี่ผมว่าผมเนี่ยเป็นกับแกล้มถ้าจะเหมาะกว่านะ <laughs> แล้วแต่ความชอบของเพื่อนเลยนะครับน่ากินขนาดนั้นเพื่อนโอเค จะได้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ